เพื่อนๆวันก่อนเราเจอต้นนี้อยู่ริมทาง โทงเทงไทยเพื่อนๆ ภาษาอังกฤษคือ ground cherry เชอร์รี่พื้น เพราะว่าลูกสุกมันชอบตกไปอยู่ที่พื้นเพื่อนๆ เราไม่เคยกินลูกสุกเลยเพื่อนๆ หนอนมันเจาะมดก็ชอบกิน ข้างในเหมือนมะเขือเทศ รสชาติหวานหอมเหมือนเค้กกูสเบอร์รี่ ลองเอาเมล็ดปลูกได้เพื่อนๆ อยากลองเอามาใส่ขนมสตรีทฟู้ดของญี่ปุ่นเพื่อนๆ แล้วเห็นเขาทอดขนมปังแล้วก็แหวกเป็นโพรงใส่วิปครีมเข้าไปจุกๆ ปาดพูนๆเหมือนภูเขาไฟฟูจิเพื่อนๆ เอาโทงเทงสุกมานั่งเพื่อนๆ ลองซิมว่าจะเข้ากันไหม กลิ่นเหมือนมะเขือเทศผสมเชอร์รี่ แต่ไม่เปรี้ยว กรอบๆหวานๆเพื่อนๆ หวานอย่างเดียว feel ตะขบ กินแล้วไม่รู้แต่วิปครีมอร่อยมาก เห็นลูกแล้วมันสวยเลยเอามาทำกล่องสุ่มเพื่อนๆ กล่องสุ่มโทงเทงก็มีแต่โทงเทง กล่องสุ่มสตรอเบอรี่จะมีอะไรเพื่อนๆ ใส่ขนมหรือของเล่นเข้าไปข้างในก็ได้ มีใครอยากให้เราสอนพับบ้าง ถ้าเพื่อนๆเจอโทงเทงเก็บชิมลูกสุกที่พื้นได้เพื่อนๆ เปลือกมันจะออกสีเหลืองๆแห้งๆกรอบๆ ลูกสีเหลืองอ่อน ซีดๆเพื่อนๆ ไม่เหมือนโทงเทงฝรั่งอันนั้นจะสีส้ม มีขายเป็นกล่องในห้าง แต่โทงเทงไทยจะอยู่ริมทางเพื่อนๆ ลองไปส่องดูนะ